แซ่บให้โลกจำเบสท์รักษ์วนีย์ฟาดบิกินี่บางเฉียบอวดหุ่นปังโชว์ผิวขาวกระแทกตา เรียกว่าปล่อยความแซ่บแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวสุดห่วงของคุณพ่อสมรักคำสิงห์เพราะตั้งแต่ประกาศสถานะโสดเจ้าตัวก็มักจะออกมาปล่อยภาพเด็ด ออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์อยู่ตลอดล่าสุดสาวเบสจัดทริปเที่ยวพักผ่อนและแน่นอนว่า งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดได้จัดชุดเต็มชุดว่ายน้ำสีขาวบางเฉียบ เสิร์ฟความสดใสพร้อมกับโพสท่าอวดหุ่นเป๊ะปัง เผยผิวขาวออร่า ขณะที่เริงร่าเล่นน้ำในสระเรียกว่า damage ความเซ็กซี่รุนแรงเกินต้านค่ะท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับ ที่ต่างเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์สู่ฮกความแซ่บให้กับสาวเบสกันอย่างมากมายค่ะ